ไทยมองในเรื่องของการใช้ผ้าไหมที่มากกว่า
อืม
ต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเราก็เอาเรื่องของอาร์ต
ค่ะ
ศิลปะเข้าไปจับให้มองเรื่องของศิลปะอืม
มันเป็นชิ้นเดียว ใช่ค่ะเป็นผ้าชิ้นเดียวชิ้นเดียวทั้งนั้นเลยไม่มีซ้ำเลย
อืม อืมก็อยากให้เขาเห็นค่า
ใช
ของผ้าไทยเนาะแต่การรับรู้ก็เริ่มของคนในประเทศก็เริ่มดีขึ้น
่ ตอนนี้
ถ้าเทียบจากเมื่อก่อน
ส่วนหนึ่งที่เป็นผลจาก องค์สมเด็จพระราชินีอะค่ะ
ค่ะ
ที่ ริเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มีการสานต่อแล้วก็ทางรัฐบาลก็สนับสนุนแล้ว
อืม อืม
เรื่องของงานหัตถกรรม
ค่ะ
ค่ะคำว่าหัตถกรรมตอนนี้เริ่มนำกลับมาใช้
อืม
ทั้งเกี่ยวกับทางสิ่งทอทางงานจักสานหรือว่างานอะไรต่างๆเนี่ยค่ะมันเป็นการต่อยอดจากภูมิปัญญาเดิมที่ทางรัฐบาลให้การสนับสนุน
อืม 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 โดยที่เอามาทำให้มันดูร่วมสมัยอย่างที่ว่าให้เด็กวัยรุ่น
ใช่ค่ะ
ได้ใช้ให้คนทำงานได้ใช้
ใช่นี่คือเป็นโอกาส ที่ทางรัฐบาลช่วยสนับสนุนกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยค่ะมีผล
ค่ะ
ดึงให้นักออกแบบหลายๆท่านเนี่ยค่ะ
อืม
แสดงศักยภาพมากขึ้นื
อ มถูกใจเลยไหมคะนโยบายแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะเดี๋ยวเรากลับมาที่เป้านิดหนึ่ง มองวันนี้จดเป็นบริษัทละแสดงว่าบุกตลาดแน่นอนละฝันไว้ว่ายังไงเป้าในอนาคตของบริษัทจะเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆเรามองตอนนี้แค่ปีต่อปีอะนะคะเพราะว่าเราก็ไปอย่างช้าๆแบบว่า
ค่ะ
ค่อยๆเริ่มไปทีละก้าวนะคะ
อืมอืมก้าวช้าๆแต่มั่นคงนะ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
มั่นคงนะคะอ่ะคุณกล้วยล่ะ
ก็เช่นเดียวกันนะคะคือเราไม่ได้มองในเรื่องของว่าเฮ้ยอีก10 ปีข้างหน้าเราจะต้องขายผ้าได้เท่าไหร่หรืออะไรแต่เนี่ยแค่ต้องการให้
อืม
คนรู้จักงานศิลปะที่อยู่บนผืนผ้า
อืม
แค่ปีหน้าอีกปีนึงหรืออะไรเงี้ยค่ะคนเขารู้จักมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะอยู่อย่างยั่งยืนได้ด้วยตัวมันเองอะค่ะแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ได้ทำงานผ้าไหมต่อไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้ววันนี้ที่เริ่มตั้งเนี่ยเรารู้สึกไหมเรารู้สึกไหมคะว่าเป็นการก้าวที่เราก้าวถูกทาง แล้วเราอยากจะก้าวต่อ
ค่ะ
รู้สึกใช่ไหมคะอืม
รู้สึกกล้วยรู้สึกอย่างกล้วยเป็นคนทอผ้าใช่ไหมคะลงไปอยู่กับชาวบ้านเนี่ยจะเห็นเลยว่า
อืม
ไม่มีเด็กเลย
อืม
ไม่มีวัยรุ่นน้อยมากค่ะที่เขาเรียนรู้ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกยายๆต่างๆคุณยายคุณป้าซะด้วยซ้ำอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็จะหมดไปเรื่อยๆถ้าเราทำแล้ว
อื ม
เราให้เขาเห็นคุณค่าแล้ว ในระบบ ตอนนี้คือกล้วยเป็นอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ก็สอนเอามาสอนในระบบด้วยว่าเอ้ยการทอผ้าเป็นยังไงให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาออกแบบลายผ้าแล้วก็ลงกลับไปสู่ชุมชน
อืม
ส่วนหนึ่งอะค่ะ
อืมซึ่งตอนนี้ก็มีแต่คนเฒ่าคนแก่นั่งทออยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
อืมแล้วเราก็ต้องพยายามสร้างเหมือนบุคลากร
ค่ะ
ในส่วนนี้
ใช
ค่ะตอนนี้ตลาดทางแรงงานทางนี้เนี่ยเด็กๆเริ่มสนใจไหมคะ
่
ในฐานะเป็นอาจารย์ <laughs> สอนอยู่เนี่ย
น้อย น้อยค่ะพูดได้เต็มปากว่าน้อยน้อยเลยในเรื่องของการทอผ้า
อืม ค่ะ
เด็กเขาจะเด็กรุ่นใหม่จะดูฉับฉวยอะค่ะ
อืม
คือถ้าในการของทางด้านศิลปะนะคะก็จะทำงานเกี่ยวกับการเย็บซึ่งนั่งทำงานอยู่กับบ้านแค่เลือกผ้ามาเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่การทอผ้าเนี่ยมันต้อง
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เป็นเส้นใยเพื่อมาทำเป็นผ้า
อืม อืม
ค่ะแล้วลายที่ต้องใส่ในผืนผ้าอีก เขาเลยมองว่ามันเป็นการทำงานที่ยากอะค่ะยาก หลายขั้นตอน
อืม
มันก็เลยเขาไม่ค่อยทำคือพอเรียนจบคอร์สหนึ่งก็จบละแค่นั้นเองค่ะ
อืม ก็ไม่ได้ทำไปถึงบุกถึงต้นตอแบบนี้ใช่ไหมคะอืมตั้งแต่เปิดมาเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
หนทางของบริษัทนี่ราบรื่นไหมคะตอนทำมามีท้อมีอะไรบ้างไหม เอาคุณโอมก่อน <laughs> เคยคิดไม่ออกไหม product เนี่ยอืม
ก็มีบ้างอะค่ะแต่ว่าก็มาคุยกันมันก็ได้แชร์ความคิดกันนะคะมัน
ค่ะ อืม อืมแล้วก็สบายใจขึ้น
ก็สบายใจเขาก็
มีจะเลิกไหมไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
สู้ต่อไป
ค่ะ
อืมอ่ะคุณกล้วยล่ะคะเจออุปสรรคหรือปัญหาหรือความท้อแท้อะไรเกิดขึ้นไหมคะ
ท้อนี่คงไม่ท้ออะค่ะแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็เจอพอสมควรคืออย่างที่บอกว่าเราสามคนมีงานประจำบางทีแบบว่าไม่ได้คุยกันหรือแบบหายไปเดือนหนึ่งหายไปเดือนหนึ่งแล้วงานเราก็หยุดคือ
ค่ะ อืม อืม
เหมือนเป็นแค่เป็นจ็อบเล็กๆที่เราเป็นธุรกิจเล็กๆที่เราทำร่วมกันอะไรแค่นี้ค่ะแล้วก็เอ้ยอาทิตย์นี้มาบ้านกล้วยนะอาทิตย์นี้ไปดูงานที่ตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคุยกันแต่ก็พอทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เริ่มลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆมันก็อยู่ได้ด้วยตัวมันเองอะค่ะ
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ อืม อืม
ดีไซน์เราส่งไปพี่คะทอนี้ให้หน่อยนะ
อืม
แล้วพี่คะส่งผ้ากลับมานะเดี๋ยววันนี้ก็ไปเอา
อืม
เสร็จคือมันกระบวนการมันเริ่มอยู่ตัวค่ะ
ค่ะอืมเริ่มให้มันเป็นระบบ
ใช่
มากขึ้นพอทอเสร็จมาปุ๊บอ่ะออกแบบออกแบบอ่ะออกเสร็จปุ๊บไปขายอย่างนี้ใช่ไหมคะแบ่งกันชัดเจนนะคะแล้วคุณกล้วยรู้สึกยังไงกับการที่ลงไปคลุกคลีกับชาวบ้าน
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เต็มที่เลยว่าเขาได้เขามีความสุขไหมคะในการทอเขามีรายได้เพิ่มไหม
ค่ะคือชาวบ้านเขา ทอของเขาอยู่แล้วนะคะในส่วนของที่เขาทอเนี่ยมันก็จะเป็นแบบลายผ้าธรรมดาสีธรรมดาที่เขาสามารถย้อมออกมาได้แต่ว่าพอเราไปเนี่ยเราไปสามารถผสมสีให้เขาได้ว่าเราอยากได้สีชมพูคู่กับน้ำตาลนะบางทีเขาทำมาเป็นเขียวแดงหรือว่าเป็นน้ำเงินอะไรที่มันแบบ
ค่ะ อืม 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 อืม
สีจะ คนจะนิยมน้อยหน่อย
ค่ะ
เราจับคู่ให้เขา
อืม
แล้วก็เขาก็มีงานขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆ
อืม
ชาวบ้านมีศักยภาพกันอยู่แล้ว
อืมแต่อย่างนี้ในการที่เราเข้าไปเนี่ยเราเหมือนเพิ่มรายได้ให้กับเขาหรือเปล่า
ค่ะ เพิ่มรายได้ด้วยค่ะ
เพราะว่ามันทำให้เกิดสินค้า
ใช่ค่ะสินค้าใหม่ๆใช่
แปลกใหม่ อ่าใช่ไหมคะ
ก็ ล่าสุดที่กล้วยไปอะค่ะกล้วยก็เอาตัวรูปที่โอมทำ product แล้วเนี่ยไปให้เขาดูเขาก็
ค่ะ แบบในเล่มเนี่ยนะอ่า
ใช่เขาก็กรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ว่าโอ๊ยนี่ผ้าที่เราพี่ผ้าที่เขาทอผ้าที่เขาทออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปกติทอผ้าเขาก็ได้มาเป็นผืนเป็นผืนอย่างเดียวค่ะแต่พอทำมาเป็นหมอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยิ่งตัววัสดุพวกนี้ที่เขาไม่เคยทำ
อ๋อ ค่ะ อืม
ตอนแรกเขาก็จะไม่ทอไม่ทำเพราะว่า
อืม อืม
ชาวบ้านนะคะคือไม่ทำอะไรที่ไม่เคยทำก็จะทำไม่ได้
อ๋อแปลกใหม่อาจจะยังไม่กล้าไม่กล้าทำ
ใช่แต่พอทำแล้วเขาบอกอุ้ยมันจะสวยเหรอพอทำแล้วเอารูปกลับไปให้เขาดูเนี่ยเขาดีใจอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาได้เห็น
อ่า
เขาได้เห็น
เอาหมอนใบเนี้ยกลับไปให้ดู
ใช่
คุณยาป้าขาอย่างนี้ใช่ไหมคะมันเป็นแบบนี้
ใช่
ใช่เอารูปไปให้เขาดูอะค่ะ
กรีด รูปเลยกรีดกราดเลย
ใช่
อ๋อแหมทางนี้ก็เลยดีใจด้วยเลย ใช่ไหมคะคุณป้าชื่นชมในหมอน
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วเขาตอนนี้เขาก็ให้ความร่วมมือกับเราดี
ค่ะ ดีค่ะดี
อืม
ก็เขาจะโทรมาถามเรื่อยๆว่าเป็นยังไงคือเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยค่ะคือเราไปแล้วก็ไปอยู่บ้านเขา
ค่ะ อื
ไปกินนอนกับเขาเลยไปแบบ
ม อืม
เหมือนไปเป็นลูกเป็นหลานบ้านเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งชาวบ้านเขาให้ความ
อืม
เอ็นดูเรามากพอสมควร
ค่ะ อยู่แถวไหนคะเนี่ย
อยู่อำเภอคงค่ะที่โคราช
ที่โคราชอืม
ค่ะก็ช่วงที่น้ำท่วมก็ท่วมแต่ว่า
ค่ะ
โดนน้อยนิดน้อยหน่อยน้อยกว่าในตัวเมืองโคราชนะคะ
อืม อืมแล้วเขาพูดไหมคะเกี่ยวกับภูมิปัญญาเรื่องการทอผ้ามันมีศิลปะเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืมเขาพูดไหมหรือว่าเขาอยากให้ทางเยาวชนรุ่นใหม่มาสานต่อยังไงไหมคะ
ในหมู่บ้านนี้นะคะได้
ค่ะ
กล้วยไม่แน่ใจว่าเขาได้รับเป็นหมู่บ้านทอผ้าตัวอย่างหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะแต่ว่าเขาทอผ้าสี
อืม
ธรรมชาติผ้าไหมผ้าไหมหางกระรอกสีธรรมชาติ
หางกระรอกค่ะ อืม
ค่ะก็คือ คงอยู่ได้ด้วยตัวเอง
อืม
ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าในอนาคตมันไม่มีลูกหลานที่จะสืบสานต่ออะค่ะกล้วยว่ามันก็คงหมดไปพอสมควร
อื มเอาล่ะอ่ะคุณก้อยขาฝันในแง่ของตัว
ค่ะ
textile ฝันอยากทำอะไรแปลกๆอีกไหม
ก็ตอนนี้ก็คือต้องหาวัสดุใหม่ๆเรื่อยๆอะค่ะว่าจะเอาตัวอะไรมาทอร่วมกับเส้นยืนที่เป็นผ้าไหม
ค่ะ ผ้าไหมอืมคิดได้ยังคะ
ใช่ค่ะ ยัง
ยังเลย
<laughs> แต่ก็ คือเหมือนกับทดลองเรื่อยๆค่ะคือกล้วยก็ทอเป็นใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ออกแบบมาว่าเราจะเอาผ้าเอาเส้นเอาใยตัวไหนมาใช้
อืม อืม
คือเส้นใยที่ในประเทศไทยมีเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ที่จะมาทอแต่ว่าเราจะเอามาทอร่วมแล้วเอาไปพัฒนาต่อใช้ได้ยังไงใช่ค่ะ
อืม ต่อได้ยังไงอืมเอาละเมื่อกี้ถาม ความฝันของอีกคนหนึ่ง ตอนนี้คิดออกยังคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็
นอกจากหมอนจากอะไรจะเป็นยังไงต่อคุณโอม
ค่ะก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องปรับอีกหน่อยอะค่ะ
ต้องปรับอีกอืมแล้วอยากทำอะไรไหมอยากทำอะไรแปลกๆจะได้สั่งทอเดี๋ยวนี้เลย
ใช่ค่ะให้มัน ก็ ต้องคิด <laughs> <laughs> ก็ต้องคุยกันอีกทีนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็รับเข้ามารับจากทางผ้านี่แหละ
ใช่ค่ะ
มาผลิตเป็นสินค้าต่างๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอ๋อเอาล่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจ เกี่ยวกับ ตัวสินค้านี้สามารถดูได้ที่ไหนคะ
ค่ะ www.bombyxmorifabric.com นะคะ bombyxmorifabrics.com ค่ะ
โอ้โหอาจจะยาวนิดนึงโทรละกันโทรเอาบอกเบอร์โทร
ค่ะ เอาเบอร์โทร 081นะคะ9153138เบอร์กล้วยโดยตรงค่ะ ค่ะ
นะคะให้ข้อมูลได้เต็มที่
ได้เลยค่ะ
หรือสนใจทั้งผ้าและสินค้าโทรได้เต็มที่
ค่ะ ได้ค่ะโทรมาปรึกษาเรื่องผ้าไหมก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ เลือกได้เลยนะยินดีอย่าโทรไปตอนนอนนะ
ได้ค่ะ
นะคะบางคนสนใจทั้งสินค้าแล้วก็ตัวเนื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ สามารถอีเมลมาถามก็ได้คือในเว็บไซต์เราก็มี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคือตอนนี้เรามีผ้าอยู่ที่เซ็นทาราด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ้าวบอกเลยค่ะเผื่อคุณผู้ชมไปชมตรงไหนของเซ็นทาราชั้นไหน
ฝากขายไว้ ค่ะ เออ เซ็นทาราชั้นหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตรงล็อบบี้อะค่ะ
ค่ะ
มันจะมีร้านขายของอยู่
ขายของอยู่มีของเราอยู่ในนั้นแหละ
ใช่ค่ะมีอยู่ค่ะ
แน่นอน นะคะ
เห็นแบรนด์บอมบิกก็ใช่เลยค่ะ
อ่า
เออมันจะมีแบรนด์
ตัวไหนนะ
ไหนคะ
ตัวนี้เป็นโลโก้ของเรา
อ๋อ
ใช่ค่ะถ้าเห็นตัวนี้ก็คือใช่ผ้าของเราค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะสุดท้ายคุณกล้วยคุณโอมเอา
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งตัวแทนฝากข้อคิดให้กับผู้ประกอบการใหม่หน่อย
ก็ กล้วยกับโอมเริ่มจากความฝันเล็กๆนะคะแล้วก็คุยกันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดปุ๊บทุกอย่างมันก็จะเดินไปได้อย่างราบรื่นนะคะ
คุณโอมคะ
ค่ะก็ ให้ฝันแล้วก็ทำในสิ่งที่ฝันนะคะแล้วก็รักในสิ่งที่ฝันด้วยค่ะแล้วก็จะได้
ค่ะ
ต่อไปอะค่ะประสบความสำเร็จต่อไปค่ะใช่ค่ะ
ประสบความต่อไป โอเคเอาละสุดท้ายจริงๆละฝากอะไรถึงหน่วยงานภาครัฐสั้นๆไว้หน่อยไหมคะ
หน่วยงานภาครัฐช่วงหลังเนี่ยนะคะเริ่มมีบทบาท
อืม
กับนักออกแบบ
อืม
มากขึ้นคือให้โอกาสเปิดเวทีในการส่งผลงานเข้าประกวดหรือว่ามีการแสดงสินค้าต่างๆเนี่ยคือเราเป็นคนออกแบบแต่ว่าพอเราออกแบบเสร็จทำมาเป็นสินค้า เราไม่มีสถานที่ ไม่มีแหล่งรองรับแต่ตอนนี้ทางภาครัฐให้โอกาสเปิดโอกาสมี งานนู้นงานนี้ให้ส่งงานแฟร์ต่างๆตัวนี้ค่ะก็ว่ามันเป็นการที่สนับสนุนให้โอกาสส่วนหนึ่งที่ดีมากๆเลยค่ะอย่างล่าสุดก็คืองาน
อืม
Big
อืม
and BIH ของกรมส่งเสริมที่เขาให้โอกาสตัวนี้ด้วยอะค่ะ
อืมนะคะสนับสนุนกันต่อไป
ค่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณกล้วยและคุณโอมที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ บทพิสูจน์ของความสามารถกับเจ้าของธุรกิจนะคะนักบริหารรุ่นใหม่นะวันนี้เริ่มต้นอย่างดีนะคะแล้วเราคอยดูแล้วกันว่าเขาจะก้าวไปยังไงนะคะวันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน KonThaiKhemKheang ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ